ครับ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้อากาศยามมื้อเช้าเนาะพี่น้อง เบิ่งหมอก หมอกลงแฮงแฮงพี่น้อง เบิ่งติล่ะพี่น้อง มีแต่หมอก หมอกแฮงคักพี่น้องมื้อนี้ เมื่อวานฝนตก มื้อนี้หมอก แนมบ่เห็นหยังอะโลด แต่หมอกพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อเช้าพี่น้อง บรรยากาศตอนเช้า ช่วงหกโมงกว่าๆพี่น้อง หมอกลงแฮงครับ นี่อยู่ทุ่งนาคอกหมูครับนี่ ผมลงมาเกียหมูครับนี่ ผมเห็นหมอกแฮงก็เลยถ่ายคลิปสู่พี่น้องเบิ่งครับ นี่ นี่ครับ พื้นที่ผมจ้างรถแมคโครมาจกเมื่อวานนี่ผมว่าสิเฮ็ดคอกหมูพี่น้อง ว่าสิขยายคอกหมูอีกพี่น้อง หมอกแฮงแฮงพี่น้อง อากาศก็เย็น บรรยากาศบ้านๆครับพี่น้อง ท้องไร่ท้องนา ทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้อง มีแต่หมอก อืมครับ บรรยากาศบ้านเรา หมอก มีแต่หมอก นี่นะครับ ตอนเช้าบรรยากาศจะเป็นประมาณนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้เด้อพี่น้อง ขอบคุณครับ